สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารโครงการหอสังเกตการณ์นิวทริโนไอซ์คิวสหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะผู้บริหารโครงการหอสังเกตการณ์นิวทริโนไอซ์คิวสหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้า และแผนการดำเนินความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับกลุ่มวิจัยไอซ์คิวในอนาคต สถานีตรวจวัดนิวทริโนไอซ์คิวหรือไอซ์คิวตั้งอยู่ใกล้สถานีขั้วโลกใต้อมันเซนสกอตในทวีปแอนตาร์กติกา สร้างเสร็จเมื่อปีคศ สองพันสิบ มหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสันร่วมกับสถาบันชั้นนำอื่นๆจัดตั้งหอสังเกตการณ์นิวทริโนในทวีปแอนตาร์กติกาหรือไอซ์คิวซึ่งเป็นเครื่องตรวจวัดขนาดใหญ่ที่เกิดจากการร้อยอุปกรณ์ Digital Optical Module ผ่านลวดสปริงจำนวนมากฝังลึกลงไปใต้น้ำแข็งเกือบ สามพัน เมตรจากพื้นผิวที่ขั้วโลกใต้ ความรู้ที่ได้จากการสร้างหอสังเกตการณ์และการศึกษาอนุภาคที่วัดได้จากเครื่องตรวจวัดนั้นจะนำมาซึ่งองค์ความรู้มหาศาลที่มีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ประเทศไทยมีความร่วมมือกับ ไอซ์คิว ในโครงการนักศึกษาภาคฤดูร้อนและภาคีความร่วมมือพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและกำลังคนที่เกี่ยวข้องกับหอสังเกตการณ์นิวทริโนในทวีปแอนตาร์กติกาตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสัน ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อพระราชทานให้นักศึกษาเข้าร่วมโครงการนักศึกษาภาคฤดูร้อนของหอสังเกตการนิวทริโนไอซ์คิวณมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสัน สหรัฐอเมริกา ปีละสองทุน เป็นระยะเวลา สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้นักศึกษาไทยได้มีโอกาสเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านซอฟต์แวร์ของ IceCube และมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องงานวิจัยของหอสังเกตการนิวทริโน IceCube ในเชิงลึกมากขึ้น ความร่วมมือกับ IceCube จะมีประโยชน์ต่อประเทศไทยทางด้านการขยายองค์ความรู้เรื่องงานวิจัยทางด้านฟิสิกส์ของนิวทริโน พลังงานสูงจากอวกาศ และเครื่องตรวจวัดเซเรนคอฟน้ำแข็ง การพัฒนาวิศวกรรมขุดเจาะน้ำแข็ง ด้วยการส่งวิศวกรไปเรียนรู้เชิงวิศวกรรม ที่มหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสัน สหรัฐอเมริกา และปฏิบัติภารกิจณขั้วโลกใต้ รวมถึงการพัฒนาทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ เอฟ พี จี เอ ของ Digital Optical Module ในโครงการ IceCube Upgrade หรือการเพิ่มลวดสตริงที่แก่นของเครื่องตรวจวัดที่ขั้วโลกใต้ และ IceCube Gen ทู หรือการขยายขนาดของเครื่องตรวจวัดมากกว่า สิบ เท่าจากขนาดปัจจุบัน เพื่อเพิ่มศักยภาพในการตรวจวัดนิวทริโนพลังงานสูงกว่า อี อี วี ด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปณเมรุวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขน ในการพระราชทานเพลิงศพนายจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในระบบประสาทส่วนกลาง ณ โรงพยาบาลแมสซาชูเซตส์เจเนอรัลฮอสพิทอล สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของประเทศไทย สิริอายุรวม หกสิบห้า ปี นายจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีเป็นบุตรของนายจำนงและคุณหญิงสุพัชรี ภิรมย์ภักดี สกุลเดิมรัตกุล เกิดเมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สำเร็จการศึกษาเศรษฐศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การเงิน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร นายจุตินันท์เป็นอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด มีแนวทางบริหารในการสร้างความเจริญเติบโตขององค์กรบนพื้นฐานของธรรมาภิบาล ควบคู่กับการดูแลสังคม นอกจากนี้เคยดำรงตำแหน่งสำคัญ เช่นกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย เป็นผู้ที่ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาวงการกีฬาคนพิการของไทย และผลักดันให้นักกีฬาคนพิการสามารถสร้างผลงานประสบความสำเร็จอยู่แถวหน้าของโลกหลายรายการ รวมถึงเป็นผู้ผลักดันภาครัฐในการดูแลนักกีฬาอย่างเท่าเทียม ระหว่างนักกีฬาปกติและนักกีฬาคนพิการ ก่อตั้งโครงการสานฝันฮีโร่เพื่อพัฒนาความสามารถและคุณภาพชีวิต ให้ทหารตำรวจที่ทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ สามารถพิชิตความฝันของตัวเอง ด้วยการเข้าแข่งขันกีฬาคนพิการ ความมุ่งมั่นดังกล่าวทำให้ได้รับการประกาศเกียรติคุณให้เป็นผู้บริหารกีฬาดีเด่น กีฬาคนพิการ การกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดที่นายจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีได้รับพระราชทาน อาทิตติยดิเรกคุณาภรณ์ เบญจมาภรณ์ช้างเผือก และเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยเป็นต้น ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับหม่อมหลวงปิยพัฒน์ ภิรมย์ภักดี สกุลเดิมกฤดากร มีบุตรธิดารวมสามคน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชเลขานุการในพระองค์เป็นประธานในการเปิดร้าน Golden Place สาขานครสวรรค์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์เป็นประธานในการเปิดร้าน Golden Place สาขานครสวรรค์เป็นสาขาต่างจังหวัดแห่งที่ห้าที่บริษัทสุวรรณชาติจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งขึ้น ร้านอยู่บนถนนริมเขื่อนใจกลางเมืองติดริมแม่น้ำเจ้าพระยามีพื้นที่หกร้อยเจ็ดสิบตารางเมตรแบ่งเป็นโซนซูเปอร์มาร์เก็ตโซน Golden Place Kitchen โซน Golden Coffee และพื้นที่นั่งเล่นรองรับลูกค้าได้สามสิบที่นั่ง ร้านออกแบบให้มีอัตลักษณ์ของ Golden Place คืออาคารที่มีทางเข้ารูปทรงหน้าจั่วการตกแต่งภายในเน้นความเรียบง่าย สินค้าที่จำหน่ายเน้นสุขภาพตามแนวคิดนึกถึงสุขภาพนึกถึง Golden Place อาทิผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงมีทั้งอาหารสดผักและผลไม้ปลอดสารพิษผลผลิตจากเกษตรกรและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากชุมชนต่างๆทั่วประเทศ สนับสนุนสินค้าจากชุมชนในพื้นที่เพื่อสร้างรายได้ให้กลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน ร้าน Golden Place นครสวรรค์ยังจำหน่ายผลิตภัณฑ์พึ่งพาจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยอาทิเสื้อกระเป๋าหมวกผ้าพันคอและของที่ระลึกอื่นๆ ส่วน Golden Coffee มีเมนูกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าจากโครงการหลวงแม่สลองจังหวัดเชียงรายกลิ่นหอมละมุนรสชาติกลมกล่อม Golden Place สาขานครสวรรค์เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานอกจากนี้ยังมีบริการซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ Easy Shop with Golden Place หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official Account at Golden Place ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเด้นเพลส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Golden Place Instagram Golden Place dot Official และยังสามารถสั่งซื้อสินค้าของร้าน Golden Place จากร้านค้าออนไลน์ได้ที่ Shopee และ เจ ดี Central ร้าน Golden Place ก่อตั้งขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชประสงค์ที่จะสร้างต้นแบบร้านค้าปลีกของคนไทยเพื่อจำหน่ายสินค้าจากโครงการส่วนพระองค์ตลอดจนสินค้าจากการเกษตรจากกลุ่มเกษตรกรไทย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสานต่อพระราชปณิธานและทรงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาร้านค้า Golden Place ให้ทำหน้าที่เป็นของประชาชนสืบต่อไป คณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีคณะบุคคลและประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของต่างๆไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็วอาทิพระครูวรสิทธิวิเทศสิทธิกโรเจ้าอาวาสวัดพุทธประทีป สหรัฐอเมริกาโรงเรียนศึกษาบัณฑิตจังหวัดนนทบุรีชมรมโชติชูและสืบทอดพระพุทธศาสนาประเทศไทยโรงพยาบาลขลุงจังหวัดจันทบุรีบริษัท ที ซี ไอ Global Venture จำกัดข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโรงเรียนอนุบาลเปล่งประสิทธิ์สายลมเขตพญาไทชมรมลมหายใจไร้มลทินภายใต้มูลนิธิลมหายใจไร้มลทินกลุ่มโค้งเอสพัฒนาเขตตลิ่งชัน ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ประชาชนยังสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เวลวิช ดอท อาร์ ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ